ในหมู่บ้านมีสระน้ำแห่งหนึ่งที่เคยมีคนจมน้ำตายหลายคน ยายไม่ยอมให้ฉันลงไปว่ายน้ำเลย บ่อนี้ไม่ใหญ่มากแต่ก็ลึกมาก น้ำเป็นสีเขียวมันดูน่ากลัว แต่ชาวบ้านยังคงซักผ้าและเลี้ยงวัวควายที่ริมบ่อน้ำ มีเด็กดื้อบางคนยังแอบลงไปเล่นในบ่อน้ำนั้น ตอนแรกฉันไม่เชื่อเรื่องผีบ่อน้ำที่ยายเล่าเลย จนกระทั่งช่วงปิดเทอมฤดูร้อนปีนั้นเกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้น จำได้ตอนนั้นเป็นหน้าหนาวพอดี ไม่มีใครลงไปว่ายน้ำเลย ผู้ใหญ่เริ่มละเลยปล่อยให้เด็กๆลงไปเล่นน้ำ หลังเลิกเรียนฉันก็จะแวะเล่นแถวบ่อน้ำนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้าน แต่วันนั้นรอบๆบ่อน้ำรู้สึกแปลกไป ชาวบ้านหลายคนมารวมตัวกันที่บ่อน้ำ ฉันเดินเข้าไปดูแล้วช็อกไปเลย มีเด็กสองคนนอนอยู่บนพื้นตาลอยขึ้นข้างบน พ่อแม่เด็กร้องไห้แทบขาดใจ นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นศพ ฉันยืนงงอยู่พักใหญ่ถึงรู้ว่ามีเรื่องเกิดขึ้น คืนนั้นในหมู่บ้านเงียบจนน่ากลัว มีเพียงเสียงลมพายุโหวกเวกผ่านไปเท่านั้น วันที่สองทั้งสองครอบครัวเริ่มจัดงานศพให้เด็ก ยังได้จ้างน้าติ๋มมาช่วยอีกด้วย ติ๋มเป็นคนดังในหมู่บ้าน เธอมีความสามารถในเวทมนต์และฮวงจุ้ย เธอวางเครื่องเซ่นสังเวยและกระดาษศักดิ์สิทธิ์ไว้ ติ๋มบอกที่นี่อันตรายมากเคยมีคนตายมาแล้วหลายคน ช่วงหน้าร้อนคนเยอะก็ยังพอได้แต่หน้าหนาวคนน้อยบางทีก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น เด็กสองคนนั้นหายไปกับวิญญาณในน้ำน้าติ๋มเตือนฉันไปกับโรงเรียนควรเลี่ยงเส้นทางนั้นดีกว่า ห้ามเข้าใกล้บ่อน้ำนั้นเด็ดขาด สองวิญญาณเด็กน้อยนั้นอาจหาคนไปแทน ไม่นานมานี้มีคนจมน้ำตายอีกแล้ว ตอนนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งกำลังพาวัวไปกินน้ำแล้วก็จมน้ำลงไปอย่างลึกลับ ปื้อคนที่ว่ายน้ำเก่งที่สุดในหมู่บ้านยังมีความรู้เรื่องหยินหยางและแปดทิศด้วย ได้รับการขอร้องจากครอบครัวนั้นให้ไปกู้ศพ ปื้อสูดหายใจเข้าลึกๆและกระโจนลงไปในน้ำ จากคำบอกเล่าภายหลังเบื้องล่างมีแต่ความมืดมิด เขาต้องคลำทางไปด้วยแสงไฟฉายอันลิบหรี่ทันใดนั้นก็มีแรงลึกลับดึงเขาลงไปข้างล่างยิ่งเขาต้านเท่าไหร่แรงลึกลับก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ทันใดนั้นเงาค้ำของเด็กน้อยก็ปรากฏขึ้นในน้ำตรงหน้า เมื่อว่ายน้ำเข้าไปใกล้ก็พบว่าเป็นเด็กคนหนึ่ง ตาเด็กน้อยผู้นั้นเต็มไปด้วยความกลัวสุดขีด รู้ว่านี่คือเด็กเลี้ยงวัว เขาจึงว่ายน้ำเข้าไปพยายามจะดันเด็กคนนั้นขึ้นสู่ผิวน้ำ เด็กจมลงอย่างรวดเร็วและอันตรธานไป ปืนรู้อันนั้นไม่ใช่คน รีบตะกายขึ้นฝั่งแบบไม่คิดชีวิตวิ่งไปหาน้าติ๋มน้าติ๋มบอกปื๊ดใต้ผืนน้ำมีวิญญาณอาฆาตซ่อนอยู่ ถ้าไม่รีบส่งมันไปมันจะกลายเป็นวิญญาณอาฆาตเพิ่มขึ้นค่ำคืนน้ำตรงกับคืนเดือนเพ็ญน้าติ๋มกับปื๊ดมีธูปเทียนกับกระดาษเงินทองน้าติ๋มท่องมนต์อยู่ตลอด จุดกระดาษเงินทองไปไม่กี่แผ่น จากนั้นให้ปื๊ดโปรยข้าวสารลงริมสระกล่าวว่าเป็นเครื่องเซ่นไหว้ผีน้ำ เตือนให้เขาหยุดรบกวนคนอื่น ในขณะนี้มีร่างหนึ่งลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำผลักเรือที่เตรียมไว้ลงน้ำ บนเรือมีโคมไฟ ว่ากันว่าเป็นเครื่องนำทางสำหรับผีพาย เรือลอยไปกลางน้ำแล้วไฟก็ดับน้าติ๋มบอกว่าผีพายไปแล้ว ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุที่บ่อน้ำนั้นอีกเลย แต่ป้าติ๋มยังแนะนำทุกคนไม่ให้เล่นสระ เพราะเธอไม่แน่ใจว่าในสระมีผีอีกหรือไม่ ตั้งแต่ปื๊ดลงไปในน้ำช่วยเหลือคน ภรรยาของเขาซึ่งแต่งงานกับเขามา10 ปีแล้ว แต่ยังไม่มีลูกก็ตั้งครรภ์และพวกเขาก็เป็นฝาแฝด ชาวบ้านก็พูดคุยถึงเรื่องนั้น บางคนบอกว่าฝาแฝดที่อยู่ในท้องอาจเป็นเด็กสองคนที่จมน้ำเสียชีวิต ไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไง ยังไงก็ตามเด็กสองคนนี้ตั้งแต่เล็กก็ฉลาดปราดเปรื่องเป็นที่รัก ใครก็ชอบ ชาวบ้านก็เปลี่ยนคำพูดเป็นว่านี่คือผลของการทำความดี